สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนนะคะสำหรับยอด pre-order กาแฟ เอสชัวร์ Coffee นะคะ ตอนนี้ยอด pre เจ็ดหมื่น กล่องไปแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ สั่งกันเข้ามานะคะ แล้วก็เชื่อใจใน product ที่เป้ยทำคุณหน่อยปนันชิตานะคะ ก็วันที่ สิบห้า หรือ สิบหก นี้แหละเป้ยคิดว่านะเราก็น่าจะได้ของกันแล้วทุกๆคนนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่ เคยลดมาแล้วทุกวิธีแต่ว่ามันลดไม่ได้หรือลดไม่ลงนะคะเป้ยอยากแนะนำนะคะ กาแฟเอสชัวร์ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป้ยว่ามันตอบโจทย์สำหรับเป้ยมากๆ ซึ่งผ่านการลดน้ำหนักมาแล้วหลายวิธีนะคะ ดื่มทุกวันเลย หอมอะ หอมเหมือนกาแฟปกติมาก ใครบางคนที่ทานอาจจะกังวลนิดนึง เฮ้ยทำไมมันหวานมันจะอ้วนหรือเปล่า แต่จริงๆ คือในซองหนึ่งเนี่ย หกสิบ แคลเท่านั้นนะคะ และที่ความหวานเนี่ย เป็นความหวานมาจากหล่อฮังก้วยนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทราน ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลนะคะ นี่ แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลค่ะ